รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแห่งความรักกันแล้วนะคะ
หรอ
ใช่เขามีคนแต่งตัวเข้าธีมอยู่คนเดียวอ่ะวันนี้
เป็นพวกตกหลุมไงตกหลุมอ่ะ
ตกบ่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ทำไมจะไม่ตกล่ะขุดเองกับมือแท้
เรียกได้ว่าคนที่เขามีคู่เนี่ยเขาก็ไปหาที่ฉลองดินเนอร์หวานๆกันส่วนคนโสดเนี่ย
ยังไงอ่ะ
อ้าวไม่รู้สโลแกนเด็ดของเจ๊เหรอ
อะไร
ชีวิตดีๆที่ลงตัวไม่มีผัวแต่มีเงิน
สโลแกนของฉัน
ยังไง
ชีวิตดีๆที่ลงตัวมีทั้งผัวแล้วก็มีทั้งเงิน ชีวิตคนที่โสดที่ไม่มีคู่จริงๆก็ไม่ได้เหี่ยวแห้งอะไรหรอก
ใช่
มันเป็นสุขที่แท้จริงเสียด้วยซ้ำ
เน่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 
เช่นการนั่งดูรายการของเราอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นความสุขที่แท้ทรู
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านั่งดูรายการเราในวันนี้อาจจะแบบตาหลุดออกมาก็ได้นะ
วันนี้เขามีทั้งคู่แฟนคู่สามีภรรยา นางก็จะมาโชว์ความหวานกันทั้งรายการเอาให้คนโสดตายไปเลย
เอาเลยเอาเลย
คู่แรกเนี่ยนะคะก็เตรียมพร้อมตาร้อนกันได้เลยนะคะเพราะว่ามุ้งมิ้งกันมากๆนะคะถ้าใครที่แบบว่าชอบส่อง ไอ จี นี่ก็จะรู้ว่ามุ้งมิ้งเบอร์สิบเลยนะคะขอต้อนรับค่ะเคนภูมิภูมิและเอสเธอร์สุปรีลีลาค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหคุณไม่ต้องนั่งตัวเก่งกัน
เกรง
มาออกรายการนี้คู่กันเป็นรายการแรกเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนเพิ่งจะเปิดตัวแต่ว่าจริงๆแล้วก็ก็คบกันมานานแล้วพอสมควร
เข้าปีที่สี่เนาะ
สี่ปีแล้วเหรอ
เร็วเนาะทั้งสองคนเจอกันครั้งแรกคืองานถ่ายแบบ
ครับ
แต่อันนี้คือแบบ เหมือนเป็นแฟนกันแล้วอะ คุณ
ครับ
คุณคิดกับเขาใช่ไหมตั้งแต่ตอนนั้น
คือตอนนั้นน่ะผม ไม่ได้คุยกับน้องเลย
จริงเหรอ
จริงฮะ
หน้าใกล้กันขนาดนี้ไม่ถืออือเลยเหรอ
ไม่ได้คุยเลยคือเขาบอกให้ทำท่าไหนเราก็ทำท่านั้นนะครับ
ตอนนั้นพี่เคนเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์แย่มาก
เหรอ
ไม่คุยกับหนูสักคำเลยจริงๆค่ะนั่งอยู่แบบตรงข้ามกันแท้ๆคือก็ไม่มีแบบทักเป็นมารยาทอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
เออตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่า ว่าทำไมถึงแบบไม่ได้คุยไม่ได้เลย
ไม่ตอนนั้นคุณไม่ว่างหรือเปล่าตอนนั้น
เอ
เอ
นะ
อ
อ
เออ
เออ
เออ เออก็อาจจะใช่ครับ
ใช่ไหม
เออ แล้วเราอะตอนนั้นเราอ๋อเราก็
ปิ๊งยังตอนนั้นอะ
ไม่ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เลยคิดในใจพี่คนนี้มารยาทก็ไม่มี
เออไม่มี
ใช่
เลย
มนุษย์สัม
รู้สึกว่าแบบเอออย่าเจอกันอีกเลยเจอกันแค่อันเนี้ยแล้วพอแล้ว
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่
ไงล่ะ
ใช่ค่ะ
เกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นเลยเนี่ย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของพี่เลยค่ะ
เออ
เออ
อ่ะแล้วไปยังไงมายังไงได้ข่าวว่าคุณก็ไปแอบส่องไอจีน้องเขา
คือมันผ่านมานานมากๆแล้วครับน่าจะสองปีหรือสามปีได้ครับ
อ๋อแสดงว่าคุณก็เริ่มว่างแล้วสิคุณถึงได้สองคนได้
ครับ
เริ่มแบบฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยแล้วก็ส่องไอจีดูสาวไปเรื่อยอย่างเงี้ยอ๋อ
ครับ มันเด้งขึ้นมาครับเด้งขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยผม
เอ้
อ๋อโอ
ย
ก็เปิดเปิดดูแล้วก็เอ๊ะ
เค
เออน้องคนนี้หน้าตาน่ารักดีเนาะดูแบบแต่งตัวง่ายๆสบายๆดีอะไรก็เริ่มติดตามชีวิตเขา
น่า เออเออ กดไลค์ไหมกดไลค์ไหม
กดทุกรูปครับ
เฮ้ย การกดไลค์หมายถึงคุณนี่ก็แสดงตัวตนเลยนะว่าเฮ้ยฉันแจ้งความจำนงเงี้ย
ครับ
แน่
ไม่ได้แค่ส่องอย่างเดียวนะฉันว่าถึงขั้นแบบคือนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงจะเข้าขั้นแบบจิตจิตแล้วอะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ครับ
อ่ะคืออะไร
มีการแคปรูปเขาไว้ในโทรศัพท์ด้วย
อ่านี่ไงอ๋อชอบรูปนี้
ใช่ชอบประมาณนี้ครับแบบดูดูแบบใสๆ
เปียหลุดหลุดนิดนึงเปียหลุดลุ่ย
เอ
ดูแบบ
อ
เป็นธรรมชาติ
ใสๆดีครับผม
แบบ sassy sassy นิดนึง
อ่า
ครับอันนี้ผมก็ชอบครับ
อันนี้
เออ
อ๋อดูน่ารัก
ใช่ดูน่ารักดีฮะมองทะลุเกาลัดไปเลยครับ
โอ
เอ้อ
ยดูดีไปหมดส่องเขาอยู่นานไหมจนกว่าแบบที่จะได้แบบเอาล่ะจะคุยสักที
อ่าอย่างเงี้ย
น่าจะประมาณหกเดือนได้ครับ
ครึ่งปีเลยนะ
ครึ่งปีเลย
ครับห้าหกเดือนนะ
คือยังไงมันไม่รู้จะเข้าทางไหนหรือว่ายังไง
ใช่ครับไม่รู้จะเข้าทางไหน
อืมไม่ใช่แค่สองรูปนะนี่อาการหนักถึงขนาดนี้นี่
ยังไง
ตัดต่อรูป
บ้าแล้ว นี่คุณทำเองเหรอ
อันนี้คือผมส่งเข้าไปในกลุ่มครับแล้วผมก็บอกว่าเอ้ยอิจฉาจังเลยรูปเนี้ยเพื่อนก็บอกอ่ะ
แล้วเพื่อนก็เลือกรูปดีดีไง
ทำให้ <laughs>
แต่งรูปมาให้เสร็จ
สรุปยังไงเข้าถึงตัวได้ยังไงคะ
ครับ ก็มีอยู่วันหนึ่งครับเป็นวันเกิดพี่โชผู้จัดการ
เออ
ของเคนแล้วก็มีผู้จัดการของน้องผมก็ก็ดื่มไปบ้าง
ค่ะ
เออเออเออ
อะไรเงี้ยครับ ผมก็ แล้วก็มานั่งคุยกัน
ทำ ทำลายสติของตัวเองไปก่อน
<laughs>
แล้วเพิ่มความกล้า
แล้วก็
เออแล้วไง
แล้วก็มานั่งคุยกันว่า เอ๊ะเนี่ยเหมือนถ้าอยากจัดมินิคอนเสิร์ตอะแบบคุยกันขำๆอะ
เออ เออ
เออพี่โอจะชวนใครพี่เวียจะชวนใครและเคนจะชวนใครเคนก็บอกว่าเฮ้ยงั้นผมขอชวนเอสเตอร์
เออ เออ โอ้โห ทุกคนไม่งงเหรอเฮ้ยมันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวดองอะไรยังไงยังไงทำงานร่วมกันรู้จักเขาเหรออะไรเงี้ย
ก็ งงครับ
เออ
ผมก็เลยบอกเอ้ยผมแอบส่องมานานแล้วผมชอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเอ้ยเนี่ยชอบน้องจริงหรือ
อืม
อ่า
เปล่าผมก็ เออผมชอบจริงอะไรเงี้ยแล้วก็เขามีอยู่วันหนึ่ง
เออเออเออ
<coughs> ผู้จัดการก็ ส่งไลน์มาให้บอกว่าเป็นไลน์น้อง
เออ
ผมก็บอกเฮ้ยจริงเปล่าวะอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็เลยยังไม่ทักไปครับสักสองวันค่อยทักไป
เออ ทักว่า
โหลโหลนี่เคนนะ
โหลโหล
โหลโหล
ถามจริงคำนี้คิดนานไหม
คิดสองวัน
คิดสองวันได้โหลโหลนี่เคนนะครับ
ผม
พอเด้งขึ้นมาว่าโหลโหลนี่เคนนะหนูคิดในใจว่าอืมแหมที่ตอนนี้นะมาคุยกับฉัน
อ๋อ
นึกถึงเมื่อประมาณตอนห้าปีที่
คุณเนี่ยจำฝังใจ ผู้ชายคนนี้ฉันจำได้เคนมีเคนเดียวเราตอบเลยไหมหรือว่าส่งสติ๊กเกอร์หรือเงียบไปก่อนหรือยังไง
หนูก็ก็เลยทักไปว่าอ๋อพี่เคนสบายดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วยังไงเราคุยกันนานไหมอ่ะจนกว่าจะแบบมา
ก็ก็คุยกันสองสามวันครับแล้วน้องเขาก็ต้องบินไปเกาหลีไปเรียนเต้น
มันมีคนไปเรียนเต้นจริงๆนะเว้ยแม่
ตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นเดี๋ยวน้องเขาไปเดือนครึ่งไงก็เลยแบบ
โอ้เพิ่งเริ่มคุย
ครับ
timing แบบว่า
หญิงไปซะแล้ว
ตอนแรกผมนึกว่าไปแค่สามสี่แบบไปเที่ยวธรรมดา
จังหวะผิดมากอุตส่าห์รวบรวมความกล้าทั้งหมด
ครับ
พักได้สามวันหญิงไปจ้า อ่ะแล้วอย่างนี้ทำไง
ผมก็เลยถามว่าเอ้ยเดี๋ยวผม แวะไปส่งได้ไหมอะไร ครับ
เป็นการเจอครั้งแรกเลย
ครับ
หนูก็บอกแม่แม่พี่เคนจะมาส่งอ่ะ <laughs> ได้ไหมตอนนั้นบอกปรึกษาแม่ก่อนแล้วเสร็จแล้วแม่บอกอ๋อได้ดิได้ดิก็เลยบอกพี่ว่าได้ได้ได้ค่ะ
อ๋อเราถามแม่ก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าเราให้เขาไปส่งเราก็เริ่มมีใจนิดๆหรือเปล่า
เออ
จริงๆตอนนั้นคือ ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยคือรู้สึกว่าเออเราไม่ได้ปิดแล้วก็เพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกับใครแบบมานาน
ก็ลองดูก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะก็เหมือนแบบเออทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรเลยก็เลยเออมาส่ง
น้องเขาก็อยู่กับกลุ่มแฟนคลับเขาแบบค่อนข้างเยอะ
เฮ้ยแล้วคุณเออแล้วคุณบุกป่าฝ่าดงเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
คือผมไปกับไอ้เพื่อนคนที่ตัดต่อรูปนี่ให้ผมคนนึง ผมก็ไปนั่งรอกันอยู่ที่สนามบินสักพักหนึ่งแต่ยังไม่กล้าโทรไป
ไปถึงก่อนคนที่จะไปอีกอ่ะ
คือไปถึงนานแล้วครับแล้วก็ เฮ้ยเอาไงดีวะ
ชอบชอบซีนนี้ดูได้ดีเออแล้วไง
เพื่อนมันก็เลยเดินไปดูแบบชะโงกชะโงกดูให้บอกหูยอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนน่ะ
โอ้โห
ผมก็เลย
โอ้โหแล้วทุกคนเป็นไงคุณต้องนึกถึงภาพแฟนคลับทุกคนมีกล้องจ้ะ
แต่เพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ย น้องเขาไปตั้งเดือนครึ่ง มึงเดินไปเลยไปเจอเลย ไปเจอเลยอย่างน้อยก็เจอแป๊บหนึ่งถ้าเขินมากก็ bye bye แล้วก็รีบเดินกลับเลย
เออ
พอเดินไปถึงก็เจอน้องผมก็ bye bye ครับแล้วก็ เอ่อขอน้องถ่ายรูปครับ
เออ
ขอน้องถ่ายรูป
ตอนนั้นแล้วแล้วแฟนคลับไง
เออเขาไม่งงเหรอ
เออผมก็ไม่รู้ครับผมวิงวิงครับตอนนั้น
วิงวิง
ความรักมันทำให้คนตาบอดมืดมนมาก
ลนๆด้วยครับตอนนั้น
อาการเขาเป็นไงเอาเขาเป็นไงเดินมาเป็นไง
ถ้ามองจากภายนอกก็ปกติค่ะปกติใช่
อ๋อพยายามปกติอ่าขอถ่ายรูปเป็นแบบไงเซลฟี่อย่างเงี้ย
ตอนแรกถ่ายน้องก่อนครับถ่ายคนเดียว
เออ เออ
เป็นติ่ง
แล้วก็ ถ่ายน้องคนเดียวก่อนครับเห็นน้องเขาชอบใส่หมวกพอดี
อ๋อทำการบ้านมาตลอด
โอ้ ครับผมก็เลยเอ้ยเอาหมวกให้น้องเอ้ยให้น้องเอาหมวกไปเกาหลีอะไรเงี้ยหมวกก็เป็น
อ๋อ อ๋อนี้ใบนี้
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับเป็นปีเกิดของผมพอดี
อืม
ก็เดือนครึ่งไปเรียนเต้นที่เกาหลี
ครับ
ไลน์คุยกันทุกวันเลยไหมฮะ
ค่ะก็ไลน์คุยกันทุกวัน
ทุกวันเลยครับ
อื
ค่ะใช่
ม
ไม่เป็นอันซ้อม
เออ
ค่ะ
เต้นนะ
อืม
เต้นไงว่างเขาก็คุยอ่า
อ้าวเหรอเต้นเหรอ
แต่ไปนู่นน้องเรียนค่อนข้างเยอะนะ
เออเออ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือตอนแรกจริงๆกะว่าไปพักผ่อนด้วยแล้วแม่ก็เลยบอกเออใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการไปเรียนเต้นแต่ทีนี้คือหนูไม่คิดว่าการเรียนเต้นของเขาจะเป็นแบบ
อืม
จริงจัง
จริงจังคือเขาจริงจังมากแล้วเราใจแบบไม่ได้ไปพร้อมขนาดนั้นก็เลยกลายเป็นแบบว่าเครียดก็เลยเป็นเหมือนแบบว่าได้ได้คุยได้ระบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงจัง จริงจังขนาดนั้นเออ เออพอได้คุยกันมาในตลอดเดือนกว่าอันนี้คิดเลยไหมมาจีบแน่ๆอันนี้มาเต็มตัวแล้วพี่
จริงๆมีคิดตั้งแต่แรกแล้วค่ะที่ทักมาเพราะว่าคิดว่าใช่แหละต้องต้องมีอะไรแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าจากรู้จักก็เออเหมือนรู้สึกว่าเออชอบนะ
เออ เออ อ่าอ่าอ่า เออ
ชอบแล้วก็ก็เลยทำความรู้จักกันมายาวๆจนกลับมาที่ไทย
อ่า อ่า
ก็ได้มีโอกาสเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าคุยกันนานไหมกว่าที่จะแบบเอาละเป็นแฟนกันเถอะ
มีช็อตขอเป็นแฟนไหมอะ
หรือว่าแบบรู้กันไปเอง
หรือว่า ไหลเรือไฟไปเลย
เออ
ยาวไป
อ่า
อันนี้ต้องให้น้องเล่าครับ
คือเออสำหรับหนูว่าเรียกว่าไม่มีค่ะแต่ว่าคือ
ไม่มีค่ะเออ
สำหรับหนูเรียกว่าไม่มีแต่ว่าตอนนั้นมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่หนูรับปริญญาค่ะก็เหมือนพี่ๆนักข่าวถามประมาณว่าเรียนจบอย่างนี้แล้วก็มีแฟนได้แล้วสิ
อ่า เออ เออเออเออ
เราก็เลย เอาไปเล่าให้แม่ฟังแล้วตอนนั้นพี่ก็อยู่ด้วย
เออเออ เออเออ
เจตนาของหนูคือต้องการแค่จะเล่าว่าวันนี้นักข่าวก็ถามนี่นู่นนี่นั่นเจอนู่นนี่นั่นมา
เออให้ฟัง เออ
อืม
พี่ไปตีความว่าหุยอย่างเงี้ยน้องขอพี่เป็นแฟนหรือเปล่า
คุณผู้ชายเขาพร้อมที่จะคิดเข้าข้างตัวเองอยู่แล้ว เออเหมือนอยู่ในวงบ้านเออเนี่ยวันนี้นะแม่นักข่าวถามหนูว่าเรียนจบแล้วอย่างนี้หนูก็มีแฟนได้แล้วสิในใจคิดว่า
ครับ เขาขอเราเป็นแฟน คือผมก็เลยขำออกมาครับแล้วผมก็เอานี่น้องสรุปน้องขอพี่เป็นแฟนใช่ปะอะไรเงี้ย
เออเออ เอ อ
ผมก็เลยคิดอย่างนั้น
เอาเลยตามนั้น
มาตั้งแต่นั้นมาครับ
เออ
เออก็ดี
ก็ดีนะสองคนนี้รู้มีคนเดียวไม่รู้คือแม่
ใครบอก
ที่อยู่ตรงกลางคบกันแรกๆเห็นบอกหูแฟนคลับแต่ละฝ่ายก็ทุกคนก็มีแฟนคลับนะคนที่เรารักเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ย
ห่วงไหมห่วงไหม
ในวันนี้เป็นยังไงคิดถึงหนูหรือเปล่าเขาก็จะไม่ค่อยสบตาแล้วก็
เออเออ
มันเขินครับ
เออ แต่ถามว่ารู้สึกไหม
ก็คือคิดถึงมากครับ
เออ
พระเอกในดวงใจของเอสเธอร์
ตาม
ว้ายเคนธีรเดช